แล้วก็พรวนดินข้างใน
ครับ อืม
แข็งนะ
ครับ ดินที่เราปลูกอะไรยากๆเนาะ
ใช่
ก็คือปลูก
ปลูกย่างเนี่ย
อืม ก็คือปลูกข้าวก็ไม่ได้กินเหรอเนาะแบบนี้
ไม่ได้กินหรอก
อืมปลูกอ้อยปลูกมันเนี่ยก็มันก็ออก
ถ้าตกต่ำ
ก็ อืมราคาตกต่ำหัวก็ไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะถ้าเป็นแบบนี้
ครับนี่ดูดิน เนาะ
ครับ อืม
อันเนี้ยดินมันก็จะหายไปนิดนึงเนาะ
ครับ
จากที่เราเอามาปิดด้านนอก
ครับ
ก็ใส่ปุ๋ยเข้าไปที่เตรียมไว้อะ
อืม เป็นปุ๋ยคอกขี้ควายขี้วัวเราเนี่ยเนาะ
ว่าครับ คลุกกัน เป็นอันเสร็จแล้วเนาะ
ครับ อืม
ก็เอาต้นกล้าที่เรา
ครับ
มีแล้วเนาะ
ครับ
อันนี้พร้อมขึ้นเลยเนี่ย
ครับ อืม ก็คือเราตัดแล้วก็ไปบ่มไว้ก่อนใช่ไหมครับอย่างนี้
บ่มไว้ก่อนครับ ฮะ
ครับ